ไม่ใจแท้วะเจอแต่มิจฉาชีพ
เราก็ทำเต็มที่เราแจ้งอยู่ตลอดอยู่แล้วว่ามีเพจปลอมเพจอะไรต่าง
ห้างดีดไหมแม่ ห้างดีดไหมผมเดี๋ยวจะผมปล่อยให้ สายด่วนให้แอดมินก่อน
อาจารย์จะพอได้เหรอ ไปข้างนอกก่อน
เบิดแต่นั่งหวดมันหา เออหวดหลดระเบิดมันหมักออกเลย
บ่ ว่ารถเหมือนอะไรยาย
รอให้แอดมินลงแป๊บนึงครับ
ฮะ โอ้ยได้ยิงวันหนึ่ง ของเมื่อหน่วยเขาหรือของเรา
ทำใจแล้ว
เขาตอบมาแล้วใช่ไหม
ว่าไม่เป็นไร เขาก็จะ
โดนมิจฉาชีพหลอกครับ ไม่ดีดก็ปังอ่ะใครอยากเข้ากลุ่มรีบเข้าเลยนะจะปิดไลฟ์แล้วไม่ดีดก็ปังอ่ะ
ไม่อยากซื้อ
195ตรงๆจ้า บ่เว้าลาย
บัญชีแรกอะใช่แต่บัญชีต่อไปอะ ไอ้159
แล้วไม่ได้มาเปิดบ่อยนะบอกก่อนเนี่ยดูเนี่ยห้างออกตัวนี้ใช่ไหมห้างออกถ้าออก195นี่ก็คือนี่ให้แค่นี้1 2 3 4 5ฟัน5เจาะ59เนี่ยเกือบแตก3โตแล้วดูจีนเช้านี่5เด้งบนล่างนี่เช้าก็5เด้งบนล่างแล้วดูนะปังไม่ปัง
18 ก็ได้ถุงนึง
อันนี้คือเลขธูป อันนี้ แล้วก็ นี่คือดาวโจรฟัน7ก็มา70 3รัฐก็ปังเห็นไหมบอกแล้ว ใครอยากเข้าก็จิ้มลิงก์เข้าไปเลย กำลังจะปล่อยครับรอแอดมินปล่อยในห้องก่อนแป๊บเดียว แอดมินไปใส่ สงสัยต้องไปปล่อยเองเนี่ย
เลขธูปอาจารย์ก็จุดได้ 518ไหม
เหนื่อยจัง เป็นแบบนี้
ตรงของกูไง
อืม ซื้อได้มามันบอก
เออได้ขาว
ไม่เบรกลง ไม่เหนื่อยจริงนะเป็นแบบนี้
ไปซื้อได้ขาวให้อย่างเงี้ยนะ
คืออะไรงงมาก เหมือนมาทำงานเอง
เป็นได้กัน
มันช้า มัน
โคตรมัน
บอกไม่ถูกอะ ไม่ค่อยโอเคเลย
ซื้อไว้ประจาลอยซื้อต้นละ10 บาท
เหมือนเราทำงานเอง
ต้นละ 20 บาทเลขอัน
เรือบอก แล้วมันจะเหลือไหมล่ะ
แป๊บหนึ่งครับ
เหลือกระซ้าง
นี่ไง
เออที่แต่จานอ่อนอยู่เลย
ก็คือ ให้ นั่นแหละ เนี่ย งงมากเลย อีกไม่โอเคนะเป็นแบบเนี้ยไป
เตี๋ยวยังก๋วยเตี๋ยวมาก
ใจเขาขายด้วย
ก๋วยเตี๋ยวมากๆ
ไป
ยายก๋วยเตี๋ยวมากๆนี่เท่าไหร่ ฮะ60ได้เหรอ
เหมือนเราทำงานเองอะ
แม่ไปกินก่อนมันจะเย็นเดี๋ยวมันไม่อร่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง ปล่อยให้ในห้องก่อน
ต้นนี้ก็รู้ออกออนไลน์ค่ะ เกิดไป นั่งไม่ได้อันนี้อ่านอันนี้เกิดไปอยู่ที่ งาน
สองมันลายกระทงเนาะ
เรียบร้อยครับปล่อยเองแล้ว ไม่รอแม่งนะแอดมินทำงานช้า งงมากเดี๋ยวปลดเป็นแบบนี้ไม่เอาปลด อ่ะ พร้อมแล้วจะให้แม่แคปแล้วนะเสียเวลามากขออภัยแล้วที่เสียเวลาครับ มิจฉาชีพกระลายแอดมินก็ช้า ปวดหัว บอกนะว่าเลขที่ปู่ใหญ่ลงนะครับ ที่ว่าเห็นวันที่ไปอุดร ฟังนะอยู่ในสายด่วนนี่แหละเอามาทำถ้าชอบตามไม่ชอบผ่าน8 2 8 3 8 8 3 โต แล้วก็นี่คือสายด่วน แคปครับ สายด่วนงวดนี้นะมีเลขที่ชอบมากกับเลขรองงวดนี้ชอบ087ผิดถูกขออภัยผมไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหน
ที่บ้านมันมีอยู่นะตาม
เนี่ยดูเนี่ย เขาพูดเขาคอมเพลนแอดมินเนี่ยแอดมินต้องปรับปรุงตัวเองนะ087กับ187นะแม่ส่วนเลขรองเป็น197กับ520ส่วนอันนี้เป็นเลขที่ปู่ใหญ่ลงจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ในเนี้ยมันเป็นเลขทูบอยู่แล้วแต่อันเนี้ย แล้วแต่ดวงใครดวงมัน
คือเขาเปิดเบิ่งเป็น
ให้ซ้ำนี่ล่ะ
พอเขาเสีย
แต่อยากให้เน้นตัวนี้087กับ187แต่ถ้าใครจะเล่น4ตัวนี้ก็ได้เล่นไปแต่ชอบเนี่ยชอบแค่2ตัวนี้ วันนี้ผมขอให้เฮงๆขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้มีโชคแอดมินไปซื้อเลขค่ะ ว่าลูกไปใส่แต่คือช้าผมไม่โอเคไงคือเราจ้างแอดมินมาทำไง เข้าใจไหม ไปแล้วแม่สวัสดีวันนี้ขอให้เฮงๆขอให้รวยปังๆใครไม่ทันใครจะถามอะไรถามให้เวลาอีก2 นาที <laughs> สิไปแล้ว เหนื่อยนะเป็นแบบเนี้ย คือเราจ้างแอดมินมาแต่แอดมินช้า อ่ะนะขอถามนะใครอยู่ในกลุ่มบ้าง ขอถามหนึ่งคนละคอมเมนต์ใครอยู่ในกลุ่ม ให้พูดดีว่าแอดมินคนนี้เป็นแบบไหนเป็นยังไงเดี๋ยวจะไปบอกแอดมิน ถ้าไม่ปรับปรุงนะไม่เอาครับ ผมเหนื่อย คือมีแอดมินน่ะก็ต้องทำตามหน้าที่สิมันไม่ได้เยอะไงแต่มันช้าไงเข้าใจไหม ใน 2,100 คนดูเนี่ยใครที่อยู่ในกลุ่มผมเนี่ยแอดมินคนนี้เป็นยังไง ว่าสิว่าแล้วเด้อเมื่อย คือเราจ้างมาแต่คือ มันไม่ได้ยากเย็นนะครับแต่คือทำงานช้าไงผมจะไปต้องไปลงเลขเองนะคนเขาก็รอเบิ้งรออยู่นะ อีหลี เมื่อยใจเป็นยังสี่นะ
มาแล้ว มึงพูดอันห่วงข่าวกู้ไหม